กราบสวัสดีท่านสาธุชนกันทุกๆท่านนะครับ เดี๋ยวบัดนี้ อาจารย์ก็จะมาพูดคุยสนทนาธรรมะให้ได้รับฟังกันในเรื่อง กรรมฐานแก้กรรม มาฟังคลิปนี้นะ ตามคำสอนขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า แล้วก็ตามคำสอนของ หลวงพ่อจรัญวัดอัมพวันนั่นเอง ประเด็นแรกเราจะพูดถึงเรื่องสมาธิกับกรรมฐานก่อน ว่าแตกต่างกันอย่างไร สมาธิแปลว่าจิตที่ตั้งมั่น คือนั่งนิ่งๆจิตที่ตั้งมั่น แล้วก็จะประกอบไปด้วยอารมณ์ขนลุกขนพองสยองก้าว เย็นซาบซ่าภายในใจ โล่งๆเบาสบาย เป็นอารมณ์ปิติเป็นอารมณ์สุข พิจารณาคำบริกรรม โดยอัตโนมัติเรียกว่าวิตกวิจาร เป็นอารมณ์เดียวไม่มีอารมณ์อื่นมาแทรกแซงเรียกว่า เป็นเอกคตานั่นเองเรียกว่าปฐมฌาน ไม่ว่าจะเป็นปฐมฌานก็ดีทุติยฌานก็ดีตติยฌานก็ดีหรือว่า จะเป็นฌานสี่ก็ดี จตุตถฌานก็ดี ในขณะที่อยู่ในอารมณ์ของฌาน อารมณ์รักโลภโกรธหลงกิเลสราคะก็จะไม่มี เพราะจะถูกอารมณ์ของฌานนั้นควบคุมไว้ แต่เมื่อใดก็ตามที่ฌานเสื่อมออกจากฌานมา ก็กลับมาทุกข์เหมือนเดิม นี่แหละที่พระพุทธเจ้าบอกว่าการนั่งสมาธิการเข้าฌาน ไม่อาจที่จะพ้นจากความทุกข์ได้ ซึ่งการนั่งเข้าฌานนั้นเป็นแบบพวกฤาษีนั่งกัน ไม่ใช่ตามคำสอนพระพุทธเจ้า แต่ตามคำสอนของพระพุทธเจ้าก็คือการนั่งเจริญอานาปานสติแล้วก็คือ การนั่งเจริญกรรมฐานนั่นเอง แล้วก็แก้กรรมได้ ให้หมดทันทีในชาตินี้ ไม่ต้องมีชาติต่อไป ให้เรานั่งเท้าขวาทับเท้าซ้ายมือขวาทับมือซ้าย นั่งตัวตรงปรับท่านั่งแบบสบายๆหลับตาลงเบาๆโดยที่เราไม่ต้องบีบเปลือกตานะ ขณะที่เรานั่งไป เราก็ดูลมหายใจเข้าออก เราไม่ต้องไปแบบว่า ไปกำหนดลมหายใจเข้าออกนะ ถ้าเราไปกำหนดมันจะกลายเป็นการเพ่งมันจะกลายเป็นสมถะ มันจะกลายเป็นหลงในสมาธิพาให้ไปติดในอารมณ์สุข ถือว่าไม่ใช่มันจะไม่ได้เป็นการเจริญกรรมฐานนะ ปัญญาทางธรรมจะไม่เกิด เพราะว่ากรรมฐานจริงๆก็คือนั่งเพื่อให้เกิดปัญญาในทางธรรม ไม่ได้นั่งนิ่งๆนั่งเพื่อให้ใช้ สติปัญญาไตร่ตรองนั่นเองหน้าที่ของเราก็คือ รู้ลมหายใจเข้าออกลมหายใจเข้าออกสั้นมีสติรู้ลมหายใจเข้าออกยาวมีสติรู้ หูได้ยินเสียงไหมหูได้ยินเสียงมีสติรู้ว่าหูได้ยินเสียง นั่งไปแล้วรู้สึกปวดเมื่อย ปวดตามคอ ปวดตามหลัง เรียกว่าทุกขเวทนากำลังเกิดขึ้น ให้เรารู้ตามสภาพความเป็นจริงว่าที่เราบีบบังคับบัญชาการไม่ได้ก็เพราะว่ามันเป็นอนัตตา คือความไม่ใช่ตัวตน หากมันเป็นตัวตนจริงของเราจริงเราจะต้องสั่งมันได้ อย่าเจ็บอย่าปวดนะ อย่าทุกข์นะ ก็ให้เราพิจารณาดู อาการทุกขเวทนาไป ดูว่ามันจะเกิดว่ามันจะดับอย่างไร พิจารณาไป อาการทุกขเวทนาก็จะเกิดไม่นานนะ ก็จะดับไป เกิดชั่วครั้งชั่วคราวเท่านั้น แล้วก็ดับไป นั่งไปสักพักหนึ่งแล้วรู้สึกโล่งๆ เบาสบาย รู้สึกเย็น มีสติรู้ว่าเย็น โดยที่เราไม่ต้องไปยินดียินร้ายนะ ก็ยังเป็นเวทนาอยู่ อาการเย็นก็เรียกว่าสุขเวทนาเกิดขึ้นดูไป ดูว่ามันจะเกิดจะดับอย่างไร มองให้เห็นสภาพความเป็นจริงของอนิจจังความไม่เที่ยงแท้ มองให้เห็นอนัตตาความไม่ใช่ตัวตน ถึงจะเป็นกรรมฐานนะ ต่อจากนั้นเนี่ย ให้เราเนี่ยตั้งนะโมสามจบ แล้วก็กรวดน้ำแห้งในใจนะ นึกถึงแสงบุญออกที่หน้าผากตามคำสอนของหลวงพ่อจรัญวัดอัมพวัน แล้วเราก็ว่าดังนี้นะ ข้าพเจ้าขออุทิศส่วนกุศลไปให้เจ้ากรรมนายเวรของแม่ข้าพเจ้า พ่อข้าพเจ้า ตัวข้าพเจ้า ลูกหลานข้าพเจ้ามีชื่ออะไรบ้างเราก็กล่าวไป เจ้ากรรมนายเวรที่ทำให้ป่วยเป็นโรคอะไรบ้างเราก็กล่าวไป เจ้ากรรมนายเวรตั้งแต่อดีตชาติจวบจนถึงปัจจุบัน เมื่อท่านได้รับบุญกุศลนี้แล้ว หากท่านมีทุกข์ขอให้พ้นจากความทุกข์ หากท่านมีสุขขอให้สุขยิ่งขึ้นไป เมื่อท่านอโหสิกรรมให้แก่ครอบครัวข้าพเจ้าแล้ว ขอให้หายจากโรคภัยไข้เจ็บตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปเทอญ ก็เราเจ็บป่วยไม่สบาย อาการปวดขาปวดตามเนื้อตามตัว เราก็จะดีขึ้นเรื่อยๆ เพราะว่าเจ้ากรรมนายเวรนั้นอโหสิกรรมแล้ว เนี่ยแหละเขาเรียกว่ากรรมฐานตามคำสอนพุทธเจ้า ตามที่วัดหลวงพ่อจรัญท่านสอนให้เจริญกรรมฐานนั่นเอง มันก็จะเป็นไปประมาณนี้ อาจจะเคยปวดหัวเข่า อาจจะเคยปวดคอ เราก็จะไม่ปวดอีกต่อไป เรียกว่ากรรมฐานแก้กรรมให้หมดทันทีในชาตินี้ ไม่มีอะไรที่จะมาแก้กรรมได้นะ นอกเสียจากกรรมฐาน สาธุเจริญพร